ครับผมก็สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับผม คลิปนี้กลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับสำหรับช่องรถไถมือ 2 นะครับ จากร้านเคเทคเตอร์ อำเภอหนองกี่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ที่นี่เราจำหน่ายแทรกเตอร์มือ 2 อุปกรณ์ต่อพ่วงมือ 1 และมือ 2 ครับ เคเอสแทรกเตอร์นะครับ ร้านตั้งอยู่ที่อำเภอหนองกี่ จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ติดถนนใหญ่เส้น 24 ไปมาสะดวกนะครับ FC ท่านใดสนใจรถไถมือ 2 อุปกรณ์ต่อพ่วงมือ 1 และมือ 2 แวะมาเยี่ยมชมนะครับ แล้วก็เลือกเอาไปไว้ใช้งานได้เลย ขายทั้งเงินสดเงินผ่อนรับแลกเปลี่ยนตีเทิร์นขายทุกเงื่อนไขนะครับ ส่วนเงินผ่อนตอนนี้ผ่อนผ่านธกสผ่อนผ่านโรงงานน้ำตาลได้นะครับ ส่วนไฟแนนซ์ต้องขออภัย นะช่วงหลังๆ ไม่อนุมัติแล้วนะ ก็ขอเป็นธกสกับโรงงานน้ำตาลแล้วกันนะครับ รถก็มีให้เลือกมากมายหลายค่ายหลายยี่ห้อนะครับ มีทั้งแบบสวย น้องๆป้ายแดง แต่ตอนนี้เรามีป้ายแดงด้วยนะครับ ป้ายแดงยันมา YM 358A รถป้ายแดงแต่ราคามือสองนะครับ รถป้ายแดงแต่ราคามือสองจอดอยู่ด้านในครับ จอดอยู่ด้านในเลย ส่วนด้านนอกนี่จะเป็นรถมือสองทั้งหมดเลยนะครับรถมือสองทั้งหมด แต่ว่าก็จะมีตั้งแต่แบบสวยเดิมๆนะครับ แบบนี้ครับสวยเดิมๆเป็นยังไง เดิมเดิมทุกอย่าง เครื่องคลัตช์ท้ายสีเดิมทุกอย่างไม่เคยแกะ แล้วก็แบบ ตามสภาพราคาเบาๆประมาณนี้นะครับ หรือว่าแบบเก็บงานสวยนะครับ ก็มี นะเก็บงานสวยก็จะประมาณ เดี๋ยวดูตัวอย่าง 3 รูปแบบที่แนะนำก็อย่างนี้ครับเก็บงาน รถเช็คสภาพนะปรับสภาพเช็ครั่วซึมไฟสีสันให้ใหม่ก็จะเป็นประมาณนี้มี 3 แบบ 3 สไตล์ สวยเดิมๆนะครับกับเก็บงานสวยแล้วก็แบบเดิมๆตามสภาพราคาเบาๆ คลิปนี้ราคาเริ่มต้นที่ 99,000 บาทนะครับ 99,000 บาทที่เคเทเกอร์หนองกี่บุรีรัมย์ เป็นคันไหนครับเริ่มต้นที่คันนี้เลย 99,000 บาทที่แจ้ง ยันมา 20 แรงนะครับ2เพลา 4 wheel นะครับ2เพลา 4 wheel ได้ตัวรถพันหลัง ราคาอยู่ที่ 99,000 บาทตามที่แจ้งครับ 99,000 บาท ได้ตัวรถผ่านหลังส่งฟรี 300 โล FC ท่านใดสนใจโทรมา 0892832911 นะครับผม 0892832911 เอาไปไว้ใช้งานในไร่ในสวนนะสบายๆ ราคาเบาๆ ขยับขึ้นมาหน่อยจะเป็นนิวฮอลแลนด์นะครับ 179,000 บาทคันนี้ 179,000 บาท ได้ใบดันได้พันหลังเลยทีนี้คันนี้นะครับ ขยับงบขึ้นมาอีกนิดนึง 179,000 บาทนะครับ คันถัดไปเป็น L5018 คานโค้งนะครับ เช็คใหม่ยางใหม่ 4 เส้น 439,000 บาท ได้ยางใหม่ 4 เส้นเลยนะครับ รถเช็คสภาพให้เรียบร้อย 439,000 บาท งั้นขยับตามไปข้างในสักนิดนึงนะไหนๆก็มาฝั่งนี้ละ L3408 นะตัวรถผันหลังเหมือนกัน 159,000 บาทเอาไป 159,000 ตัวรถผันหลังครับผม 4708 SP 389,000 บาทคันนี้ 389,000 เป็น SP นะครับเช็คใหม่ยางหน้าใหม่ยางหลังเดิมสภาพสวยๆเลย 389,000 บาท L3608 คันนี้คานใบมีดคันโค้งนะครับเช็คใหม่สภาพสวยยางเดิมนะครับ 229,000 บาทคันนี้ 229,000 แต่ว่าเล่มจะเป็น L30 นะครับแจ้ง FC ก่อนแต่ติดสติ๊กเกอร์ 36 ครับเล่มทะเบียนพร้อม นะครับ 229,000 บาทสวยๆตามนี้ นะ แล้วก็ขยับมาตรงนี้จะเป็น L32 32 ตัวนี้รถเดิมๆได้ยางใหม่4เส้นเก็บรายละเอียดให้ที่ใบดันกับสีล้อนะครับนอกนั้นสีเดิม 299,000 บาทสวยๆเลย 299,000 บาท หน้าหลังเล่มทะเบียนทุกคันครับคันไหนที่มีใบดันผันหลังนะครับ ถัดมาเป็นยันมา EF 514T เช็คใหม่ยางเดิมนะครับรถเดิมๆครับนะ ได้ใบดันใหม่นาซานะครับคันนี้ได้ใบดันใหม่นาซา นะครับ 349,000 บาทครับคันนี้ 349,000 5018 อีกคันครับ 5018 นะตัวนี้ก็เช็คสภาพสวย ยางใหม่4เส้น 439,000 บาทเช่นกันเอาไป 439,000 บาท นะครับ แล้วก็ 5018 อีกคันเช็คใหม่ยางใหม่4เส้นเช่นกันเอาไปเลยครับราคาเดียวกันหมดเลย นะครับ 439,000 บาท นะ 439,000 หน้าหลังเล่มทะเบียนแถมส่งฟรี นะครับผม L50 เราก็เหลือเยอะนะครับ FC สองแถวผ่านไป มานิวฮอลแลนด์ตรงนี้บ้างครับนิวฮอลแลนด์ TT75 นะครับตัวนี้รถเดิมๆจากบ้านลูกค้านะครับยางหลังนี่ดอกสูงมากเลยยางหน้าใช้ได้เลย หน้าหลังเล่มทะเบียน 359,000 บาทครับ 359,000 บาท 36 คูโบต้าตัวรถผ่านหลังครับ 189,000 บาทคันนี้ 189,000 บาท 4508 DI 249,000 บาทนะครับ 249,000 45 DI แล้วก็ตัวนี้จะเป็น 4018 SP ปี 64 นะครับคันนี้ 399 ครับ 399,000 บาทนะ SP ปี 64 เลยนะครับ 4508 DI เหลือ 3 คันนี่อีก 2 คันอยู่ตรงนี้ครับนะ2คันอยู่ตรงนี้คันละ 249,000 บาทเท่ากันหมดเลย 3 คัน นะครับ แล้วก็ 5018 SP 5018 SP คันนี้ปี 64 รถเดิมๆเลยนะครับ รถเดิมๆ 18 SP 499,000 บาทคันนี้เอาไป 499,000 นะครับ ส่วนยันมาจะเป็นแถวนี้ครับ ยันมา EF 514T เก็บงานใหม่ยางใหม่ 4 เส้น เอาไป 349,000 บาทนี่เอาไป 349,000 51 เดิมๆ 51 2 คันนี้เดิมๆ เอาไปคันละ 299,000 บาทครับ 299,000 บาท แล้วก็มีคันถูกสุด 250,000 เดี๋ยวจะถึงละนะ EF 51นะครับ 250,000 ตัวนี้เป็น YM 357A 357A ตัวนี้ปรับราคาลงมานิดนึง 439,000 บาทครับ ได้ยางหน้าใหม่เลยนะ ปี 66 นะครับ รถปี 66 439,000 บาท เอาไป EF 514T ยันมา 259,000 บาทครับ 259,000 บาท หน้าหลังรถเดิมๆนะครับช่วงนี้ก็บางคันก็ปรับลดราคาให้ FC M8540 679,000 บาทครับนี่8540 679,000 บาทนะครับนะรถเดิมๆสีเดิม อีสกิกันบ้างครับอีสกิ542 259,000 บาทครับ542เลยนะครับนี่ราคาถือว่าถูกเลยนะ542รถปี63เลยนะครับรถเดิมๆสีเดิมสวยเลย 259,000 บาทเอาไปใช้งานได้เลย หรือจะเป็นยันมาปีสูงๆหน่อยปี66 369,000 บาทนะครับนี่เหมือนรถใหม่เลยครับหลักร้อยชั่วโมงนะครับสวยๆเดิมๆนะรถยังใหม่นะครับนี่สภาพยังใหม่ ฟอร์ด 5068 หน้าหลังเล่มทะเบียน หน้าหลังเล่มทะเบียนนะ229,000 บาทครับคันนี้ 229,000 บาทนะครับยันมา 229,000 บาทเช่นกันแต่ได้เป็น49 4 wheel นะครับ49 4 wheel 229,000 บาทอีสกิอีกคัน 269,000 เป็น540 เก็บงานใหม่ยางหน้าใหม่นะครับอีสกิ FC ที่สนใจมองหาค่ายอีสกิตัวนี้เช็คให้แล้วครับสวยๆเลยสนใจแวะมาเยี่ยมชมทดลองขับดูราคาต่อรองกันได้ยันมาอีกคันครับตัวนี้ปีอะไรเอ่ย65นะครับปี65นะรถเดิมๆตัวนี้อยู่200,000 200,000เท่าไหร่เอ่ยคลิปก่อนคลิปก่อนเท่าไหร่ไม่รู้เอาคลิปนี้ไปเลยแล้วกัน 279,000 บาทเอาไป 279,000 รถปี65เลยนะครับนะฟอร์ดอีกคันครับฟอร์ดอีกพัน5077ครับ 199,000 บาท 199,000 บาทได้หน้าได้หลังเลยนะครับราคานี้ได้หน้าได้หลังนะครับจอห์นเดีย 5045D 359 กับ 369 นะครับผมคันละ 359,000 369,000 บาทหน้าหลังเล่มปี 60 3036E 200,000 ปี 64 200,000 เท่าไหร่คันนี้ 269,000 บาทครับ ปี 64 แล้วก็ YM 357A อีกคันครับ ปี 66 เช่นกัน ตัวนี้ก็ปรับลดลงมาหน่อยครับ จาก 48 ก็เอาไป 469 ครับ ตัวนี้ 469 469,000 บาท เอาไป หน้าหลังรถเดิมๆ ปี 66 เลยนะครับ คันนี้จอห์นเดียร์ 259,000 บาทครับ 259,000 นะ เล่มปี 60 นะครับ L3608 คูโบต้า 189,000 บาทนะครับ หน้าหลังรถเดิมๆ นิวฮอลแลนด์ นิวฮอลแลนด์ TT 3.50 นะ รถสวยๆ รถปี 62 หรือ 63 คันนี้ 63 นะครับ รถปี 63 รถเดิมๆ เหมือนกันนะ อันนี้ก็เอาไป 489,000 บาทครับ 489,000 แล้วก็ปิดท้ายด้วยนิวฮอลแลนด์ TT 45 คันนี้ครับ TT 45 คันนี้เอาไป 369,000 บาทนะครับผม รถปี 61 สวยเดิมนะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้เช้านี้เจอกันที่เคเอสแทรกเตอร์หนองกี่บุรีรัมย์นะครับ ไปด้วยความรวดเร็ว อัปเดตรถให้ FC ได้รับชม สนใจคันไหนโทรมานะครับ 0892832911 ครับผม 0892832911 ที่เคเอสแทรกเตอร์ อำเภอหนองกี่ จังหวัดบุรีรัมย์นะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน เจอกันคลิปหน้านะครับ FC ขอบพระคุณทุกท่านครับผม สวัสดีครับ